เอาละครับ ตอนนี้ก็ผมได้มาอยู่กับ330B โอ้โห เล่นทายยากครับแม่ในการตักนี่ โอ้สุดยอดคันนี้ เมื่อก่อนนี้คลิปสุดท้ายที่ถ่ายก็อยู่บ่อ ทรายนะครับ แถว พญามุมังครับวันนั้น เป็นตักไปถมแถวถนนสีเลนนะครับสีเลนใหม่ อันนี้ก็มีโอกาสได้มาถ่ายอีกครั้งหนึ่งอยู่บ่อลูกรัง มุงกีนี่ก็ประมาณ2 คิวได้ครับ กำลังก็อยู่รุ่นนี้ก็น่าจะ200กว่าครับ330นี้ รถใหญ่ซะด้วย ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมตั้งไว้ครับประมาณนั้นครับแหม โอ้เสียดายเลยครับฟันนี่ไม่แหลมเลยนะแหมถ้าฟัน แหลมหน่อยนี่ใส่ฟันปีศาจนี่ผมว่าแน่น่าจะมันกว่านี้ครับในการตักลูกรัง แต่นี่ก็โอเคอยู่เหมือนกันเพราะว่าแรงมันเยอะนะปั๊มแรงเหมือนกันรุ่นนี้ โอ้ ดูกับสภาพรถนี่ก็แม่ น่าจะไม่ไหวครับแต่ว่าแม่พอเวลาทำนี่ผมดูเมื่อกี้แก ขวดแล้วก็เกาเมื่อกี้แม่งัด สารพัดเมื่อกี้ก็โอเคอยู่ครับแม่ ถือว่าไม่ขี้เหร่เลยกับสภาพนะแม่ ยังแรงอยู่ครับ นี่ก็มากับแม่เวกเตอร์ นี่ก็น่าจะ38หรือเปล่าครับแม่ลาก แม่กับลูกเลยคันนี้ เมื่อกี้ก็คันเมื่อกี้เป็น38นะออกไปหลังจากคันนี้จะเข้าเมื่อกี้ แม่อัดเต็มกล่องเลยครับสองแม่ลูกเลยเมื่อกี้ แม่ขึ้นเนินนี่ก็มี ร้องเหมือนกันครับท่อนี่ลั่นเลยเมื่อกี้แม่38โอ้ แหม่ค่อยๆบรรจงนะแม่รถใหญ่ ทำเร็วไม่ได้ ส่วนด้านล่างก็เป็นของเอ็มเก่งครับEngineering มี โคมัตสุนะครับPC 300ตักอยู่ แต่ว่าพอดีว่าแกไม่อนุญาตให้ถ่ายนะครับก็ต้องขออภัยด้วยถ้าใครอยากชมครับ ไม่มีคลิปให้ชมครับหรือว่าเจ้าของเขาไม่ให้ถ่ายครับ ยังไงก็ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงเกี่ยวกับโคมัตสุครับพูดถึงโคมัตสุเมื่อกี้ ใครสนใจครับในแบรนด์ของโคมัตสุเครื่องจักรรถตัก รถขุดรถต่างๆในเครือของโคมัตสุเดี๋ยวผมก็จะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิป แล้วก็ให้ท่านทุกท่านเอา ไปคุยแล้วก็สอบถามกับเซลล์นะครับผมมีเซลล์แล้วก็มีพร้อมเบอร์ไว้เลยนะครับใต้คลิป ยังไงก็ฝากไว้พิจารณาด้วยครับแกบอก สนใจก็ลองโทรไปคุยก่อนก็ได้นะครับถามถึงรายละเอียด ความเป็นไปได้ครับ ไม่ว่าไฟแนนซ์ต่างๆของคุณจะผ่านยากหรือว่ามี แบล็คลิสต์อะไรก็โอเค ลองไปสอบถามไปก่อนนะครับแหมแกใจดีครับพร้อมดันทุกท่าน ที่สนใจในเครือของโคมัตสุ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับแม่ มีลงแบบแหมเกือบ ตกใจเหมือนกันเรานี่ โอ้ปั๊มร้อง นี่เข้าครับเข้าอยู่แม่ เสียดายที่ฟันอย่างเดียวครับนี่ฟันแหลมนี่โอ้ผมว่ามันกว่านี้แน่นอน ก็แม่ก็จะเต็มเลยครับ นะ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มขวดเก่า สัก นิดนึง พอดีว่าสต็อกเมื่อกี้ตักใส่แม่หมดแล้วนะครับแหมต้องเกาใหม่เลยนะครับตอนนี้ กว่าจะได้แต่ละที่ เกือบ10 กว่าจน10 กว่านาทีได้ครับ นี่ก็ปาไปครึ่งชั่วโมงเลยนะแหมเสียเวลานะครับตรงนี้ หรือว่าแกต้องตรวจเกาก่อนนะครับถ้าไม่ได้ขวดนี่ก็น่าจะเร็วกว่านะครับ ฟันด้วยครับแหมเริ่มช้าหมดเลย อะไรก็ไม่ ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่นะครับแหมถ้าเป็นใจนี่ก็ฟันแหลม ก็น่าโอเคอยู่ครับเจาะได้เยอะกว่านี้หน่อยแต่ละครั้ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแหม นี่ก็น่าจะไม่เต็มครับ เดี๋ยวผมก็จะขอจบด้วยการแกตักใส่ในแม่น้ำลูกครับ ลูกดำ อีกสักนิดนึงเดี๋ยวก็จะขอจบเลย นี่ก็ครึ่งชั่วโมงแล้วผมพอครับแม่ อันนี้ก็เป็น38นะครับแม่ XM2P ดูแกกดครับแม่ ควันดำเลยครับออก โอ้ออกทีละนิดทีละนิดแม่ โอเคครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับมีสายเข้าครับเดี๋ยวผมจะขอรับสายนิดนึง ตอนนี้ก็เริ่มตักใส่ ลูกดำแล้วตอนนี้ แต่ว่าได้แต่ละทีนี่ เร็วเหมือนกันถ้าเต็มนี่ พยายามอยู่ครับแม่ มาชมอีกสัก นิดนึงก่อนจะจบคลิปครับ เมื่อกี้ก็มีคนโทรมาอีกครับเมื่อกี้ เลยต้อง หยุดก่อน รับสาย อันนี้ก็เน็กเจนด้านหลังของผมก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับตักช้ากว่าคันนี้ แม่นี่ก็รถก็จะออกแล้ว ตักใส่แม่ลูกดำเหมือนกัน มาดูจังหวะนี้กันนะแม่ พยายามครับแม่โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยครับ กับสภาพนี้ครับแม่ เห็น อย่าลืมที่ผมฝากไว้ด้วยนะครับ โอ้ โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ